สวัสดีครับ ผม G-KONG GG-GUN นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ball magazine ของ Tyrant Design สำหรับ Glock 43X 48 นะครับ ตัวนี้เป็นของ USA สำหรับเพื่อนๆคนไหนงงว่า เอ๊ะทำไมถึงรีวิวแต่ของ Glock 43X ไม่รีวิวปืนอื่นบ้าง ปืนอื่นตอนนี้เพื่อนผมไม่ว่างทำคลิปเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมว่างทำคลิปอยู่คนเดียว สำหรับใครที่หาอุปกรณ์แต่งปืนนะครับ เพจ กล้อง Custom Gun Shop นะครับ ไปดูกันได้อุปกรณ์แต่งปืนสำหรับก๊อกเนี่ยแหละครับ ที่ Facebook นะครับ Glock 43X 48 magwell ตัวนี้เป็นของ 43X ของผมนะครับ สีทอง ตัวนี้เป็น บ่อแม็ก วัสดุอลูมิเนียม CNC นะครับ ทำมาจากอลูมิเนียม CNC ทำสีอโนไดซ์เป็นสีทองนะครับ ให้ดูหลายๆมุม มันล็อกยังไงตัวนี้มันไม่มี รูน็อตเหมือนพวกก๊อก 19 17 อะไรเงี้ยมันไม่มีรู ตัวนี้จะเป็นล็อกคือสวมเข้าไป แล้วขันน็อตด้านล่างนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นยาง พอเราขันน็อตบีบมัน ยางมันจะขยายตัวครับ มันทำให้ล็อก กับรู ตัวรูที่ส้นแม็กนะครับ ปืน Glock 43X เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิง ทีนี้เรามาดูการใส่ดีกว่านะครับ ผมลองใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อกี้หลังกล้อง มันเสียดสี ทำให้เกิด รอยนะครับ รอยนิดหน่อย อันนี้ผมไม่ซีเรียสครับ ปืนใช้งาน ก็ เอาแปรงหยดน้ำมัน ขัด ให้มันมีน้ำมันนะครับ ให้มันหล่อลื่น ขัดปลายเฟรม น้ำมันอะไร น้ำมัน หล่อลื่นกันออย ตัวนี้ผมใช้ตัวนี้ กันออยหล่อลื่น เสร็จแล้ว จับปืนตั้งขึ้นนะครับ วางลงไป กดลงไปเลยครับ ผมก็งงแรกๆมันใส่ยากจัง ใส่ไม่ได้ ก็เลยลองใส่หลังกล้องดูก่อน มันจะติดปลายเนี่ยครับ มันต้องใส่ ด้านหลัง นิดนึง แล้วก็ใส่ด้านหน้าลงไป แล้วก็ใส่ด้านหลังกด หลังลงให้สุดเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่สุดนะครับ โอเค สุดแล้วนะครับ ชนขอบ เสร็จแล้ว เอา ไขควงแฉก ขัน ไม่ต้องแน่นนะครับ ตึงๆมือ เพราะตัวนี้มันจะบวมออกมา มันจะดันเฟรมเรา โอเค เรียบร้อยนะครับ มาดู ดีไซน์นะครับ ว่าทำไม ตัวเนี้ย มันถึงเป็นแบบนี้ ไม่เหมือนก๊อก19นะครับ ผมว่ามันออกแบบมาให้ เราใส่ แม็กเนี่ย ใส่แม็ก เวลาจับแม็กออกก็อย่างเงี้ยครับ ถ้ามันทำปิดมาหมดเลย มันจะเรียบไปเลย มันจะไม่เห็นส้นแม็ก มันอาจจะ จับส้นแม็กไม่ได้ ถามว่า มันดีไหมมันก็ โอเคนะครับ แต่มันไม่ได้ตันนะครับ มันไม่ได้ตันแล้วบังคับแม็ก มันจะมีบ่า เป็นร่องเนี่ย เวลาเรา ใส่ บางทีมันก็มีชนบ่า มันก็มีอาจจะติดขัดได้นะครับ เพราะบ่ามันบาง มันน่าจะหนาเข้าไปที่ตัว ปืนเลยนะครับ ของ ตกแต่งสวยงามเนาะ เป็นไอเทม Tyrant Design Tyrant Design Tyrant Design เป็นเข้าคู่ชุดมัน แต่แผ่นปิดผมไม่ได้ใช้ของ Tyrant Design นะครับ ก็จะมารีวิวเท่านี้เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจอยาก จะ เปลี่ยนใส่ บ่อแม็กนะครับ มันมีสี แดง สีดำ สีทอง 3 สีนะครับที่เอามาขายในไทย ตัวนี้มัน 4,000 กว่าบาท ถามว่ามันโอเคไหม มันก็สวยงามนะครับ แต่การใช้งานต้องเอาไปลองดูอีกทีหนึ่ง มันจะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่มันทำให้ มือใหญ่ๆแบบผมเนี่ยจับถนัดขึ้น ก็จะยาวขึ้นนะครับ ยาวขึ้นเสมอแมกกาซีน เดี๋ยวมาลองกับ แม็ก S15 นะครับ ชิวอาร์ม ผมจะไม่ขึ้นสไลด์นะครับ ก็ พอดีนะครับ ส้นแม็กไม่เบียด มันทำมาเผื่อแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผม G-KONG GG-GUN สวัสดีครับ
Sees my own silhouette. I'm getting stronger, step By step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.